วัคซีนแอสตร้าเซเนกาจากภูฏานถึงไทยแล้ววันนี้ นายแพทย์เกียรติภูมิวงศ์รจิต ปลัดกระทรวงสาธารณสุขเปิดเผยว่า ตามที่ศบคเห็นชอบหลักการแลกวัคซีนแอสตร้าเซเนการะหว่างรัฐบาลไทยและรัฐบาลภูฏานจำนวน หนึ่งจุดห้า แสนโดส และจะส่งคืนให้กับภูฏานในปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ วันนี้เวลา สิบสองนาฬิกาสี่สิบนาที วัคซีนล็อตดังกล่าวได้มาถึงท่าอากาศยานสุวรรณภูมิประเทศไทยแล้ว เมื่อผ่านขั้นตอนของกรมศุลกากรและนำวัคซีนออกมาแล้ว กรมวิทยาศาสตร์การแพทย์จะดำเนินการตรวจสอบคุณภาพวัคซีน คาดว่าจะใช้เวลา สองถึงสาม วัน และจะกระจายไปยังพื้นที่ต่างๆ เพื่อฉีดให้กับประชากรกลุ่ม หกศูนย์แปด ได้แก่ผู้สูงอายุ หกสิบ ปีขึ้นไป ผู้มีโรคเรื้อรัง เจ็ด กลุ่มโรค และหญิงตั้งครรภ์อายุครรภ์ สิบสอง สัปดาห์ขึ้นไป ภายในเดือนสิงหาคมนี้ เพื่อลดการป่วยหนักและเสียชีวิต